เรามาต่อคลิปในหัวข้อ สองจุดสามจุดหนึ่ง นะคะ การเพิ่มรายชื่อสินค้าและหน่วยนับ ในหน้าที่หนึ่งนะคะ เราก็จะเพิ่มรหัสชื่อสินค้านะคะ ชนิดสินค้า ราคาทุนมาตรฐาน รหัสกลุ่มสินค้า ไปต่อในหน้าที่สอง ในหน้าที่สองนะคะ เราจะเข้าไปกำหนดหน่วยนับมาตรฐาน ใส่จุด enter ค่ะ หน่วยนับมาตรฐานไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปเพิ่มข้อมูล เรากลับไปดูที่โจทย์ ในหัวข้อ สองจุดสามจุดหนึ่ง เขาให้หน่วยนับมาเป็นเครื่อง เราก็สามารถเข้าไปเพิ่ม ศูนย์หนึ่ง และพิมพ์คำว่าเครื่องนะคะ และเราก็กด เอฟ สิบ Save และเราก็เลือกเข้ามา ระบบก็จะดึงเข้ามาให้อัตโนมัตินะคะ ในหน้าที่สองเราก็จะใส่เพียงเท่านี้ ไปต่อในหน้าที่สาม ในหน้าที่สามนะคะ เขาจะให้ราคาขายมาตรฐานมา เราก็กลับไปดูโจทย์ค่ะ โจทย์ให้ราคาขายมาตรฐานมา สองหมื่นห้าพัน เช่นเดียวกันนะคะ ในหน้านี้นะคะ จะกรอกตัวเลขจำนวนเงินนะคะ ครูขอให้เป็นแท็บสีฟ้าแบบนี้เท่านั้น เราไม่เราอย่าเอาเมาส์ไปคลิกแล้วจะคีย์จำนวนเงินนะคะ คือให้เป็นแท็บสีฟ้าและเราสามารถคีย์ได้อัตโนมัติ จบหน้าที่สาม หน้าที่สี่นะคะ ถ้ามีเรามีราคาขายเกรด A เกรด B เราก็ใส่นะคะ แต่นี้ไม่มีนะ เราก็ไม่ใส่ หน้าที่ห้าก็เช่นเดียวกัน ราคาขายเกรด C เกรด D เราไม่มี ไปหน้าที่หก หมายเหตุ ถ้าเรามีหมายเหตุเราก็สามารถคีย์ข้อมูลใส่ไปได้นะคะ หน้าที่เจ็ด อันนี้เป็นหน้าที่เราสามารถใส่รูปภาพสินค้าของรายการเราได้นะคะ เราก็สามารถวางรูปเราได้ แต่ว่าถ้าเราใส่ต้องดูด้วยเรื่องไฟล์ภาพขนาดภาพนะคะ และหน้าสุดท้ายอันนี้เป็นหน้าที่ใส่ รหัสโรงงานที่มานะคะ แล้วก็หน่วยนับ ถ้ามีข้อมูลในหน้าที่แปดเราก็ใส่ แต่ถ้าไม่มีเราก็จะไม่ใส่ สรุปนะคะ ในหัวข้อ สองจุดสามจุดหนึ่ง นะคะ เราจะเข้าไปคีย์ที่ระบบในหน้าที่ไหนบ้าง ในหน้าที่หนึ่งนะคะ หน้าที่สอง หน้าที่สาม เพียงแค่สามหน้านี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ครูขอทบทวนเนาะ ในหน้าที่หนึ่งเนี่ยจะใส่รหัสสินค้า ชื่อสินค้า ชนิดสินค้า ราคาทุนมาตรฐาน รหัสกลุ่มสินค้า หน้าที่สองจะใส่หน่วยนับนะคะ และหน้าที่สามจะใส่ราคาขายมาตรฐาน พอเราใส่ครบหมดแล้วนะคะ ก็ให้นักศึกษาเนี่ยกด เอฟ สิบ Save เขาถามว่าจะให้ยังไม่ระบุผู้จำหน่ายใช่หรือไม่ เราก็กด yes ตอบตอบ yes นะคะ ระบบก็จะขึ้นว่าเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถ้าขึ้นแบบนี้เราสามารถคีย์สินค้ารายการที่สอง รายการที่สาม รายการที่สี่ต่อได้เลย ทีนี้เราอยากออกไปดูว่าสินค้าที่เราทำเนี่ยอยู่หรือเปล่า มีจริงไหม กด escape ออก ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ หน้าต่างนี้ก็คือบอกว่าตอนนี้เราได้มีฐานข้อมูลรายการสินค้าเนี่ยเข้าไปแล้วนะจำนวนหนึ่งรายการ แต่ครูจะให้เราเข้าไปทำทั้งหมด สี่รายการ พอเราทำครบสี่รายการแล้ว นักศึกษาอย่าลืมนะ เราต้องการ พอทำครบแล้วนักศึกษาต้องบันทึกข้อมูล จากในโปรแกรมดึงเข้าไปที่แฟลชไดรฟ์แล้วก็สามารถตรวจเช็คข้อมูลจากแฟลชไดรฟ์เราจะดึงกลับเข้ามาในโปรแกรมเพื่อใช้งานต่อในครั้งต่อไป ค่ะ ก็ขอจบคลิปการสอนในหัวข้อ สองจุดสามจุดหนึ่ง ในเรื่องของการเพิ่มรายชื่อสินค้าแล้วก็หน่วยนับไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ